ค่ะสำหรับน้องที่มาอยู่ที่นี่เนอะไม่ได้เป็นคนนครปฐมแต่ว่ามอง
ครับผม
อ่า
มองคิดเห็นว่าแบบนครปฐมควรเพิ่มอะไรบ้าง
ก็สำหรับนครปฐมในสำหรับหนูนะคะก็มันเป็นเมืองเกี่ยวกับวัฒนธรรมศาสนา
ค่ะ
อ่าอย่างนี้แล้วก็
ถูกต้องใช่
ใช่ค่ะแล้วแต่ทีเนี้ยเรายังขาดสิ่งเด่นๆของมันจริงซึ่งสิ่งเด่นของมันที่แบบว่าทุกคนมองมาที่นครปฐมปุ๊บก็คือองค์พระปฐมเจดีย์อย่างเดียวที่เด่นแต่ทีเนี้ย
อืม อืม
ถ้าเราอยู่นครปฐมจริงๆคือเราก็จะรู้ว่ามันมีหลายอย่างของเราที่เด่น
อืม
อืม
มากๆต้อง
จริงจริง
ต้องเป็นคนที่แบบว่าสนใจถึงจะเข้าถึงได้แต่ทีเนี้ย เราก็อยากให้คนอื่นเข้าถึงกับเราด้วย ก็อยากให้เพิ่มของเส้นทางท่องเที่ยวหรือว่าการโปรโมทในสถานที่
อืม อืม
รองลงมาค่ะ
ค่ะโอเคแล้วก็เอ่อ คิดเห็นยังไงกับมุมมองที่เราเอ่อเราจะนำศิลปะมาเชื่อมโยงเมืองนครปฐมแล้วก็มีมุมมองแบบไหนบ้างคะที่สามารถจะแนะนำในการเชื่อมโยงได้
อ่ะจริงๆผมมองอย่างนี้ก็อย่างที่น้องน้องที่หมานบอกนะว่ามีเรื่องของวัฒนธรรมมีเรื่องของสถานที่นะครับไม่ว่าจะเป็นองค์พระปฐมเจดีย์อันนี้ก็เป็นมีประวัติยาวนานเลยในจังหวัดนครปฐมนะครับการเชื่อมโยงเนี่ยเชื่อมโยงกับก็ด้านศิลปะอย่างที่ทางคุณจูนทำก็มาถูกทางแล้วแหละแต่มันน่าจะต้องไปคลิกกับจุดจุดหนึ่งเพื่อที่จะให้มันเป็นรูปธรรมแบบชัดเจนออกไปสื่อสารออกไปข้างนอกได้ให้คนสนใจอะครับผมมองว่าเป็นการสื่อสารมากกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ การสื่อสาร
ใช่ไหมครับสื่อสารออกไปและต้องให้คนรับรู้ไม่ใช่แบบว่าปกติที่ผมเห็นทำก็เหมือนอาจจะจัดเป็นแหล่งแบบสร้างเป็นวัฒนธรรมให้คนรับรู้เฉยๆเนี่ยผมมองว่าน่าจะต้องทำอะไรบางอย่างหนึ่งซึ่งเกิดความแตกต่างซึ่งในนครปฐมผมเชื่อว่ามันมีแน่นอนนะครับถ้าทำจุดนี้ขึ้นมาได้เมื่อไหร่และคนหันมาเห็นนครปฐมนะครับไม่ใช่แค่เป็นเมืองผ่านเฉยๆแหละจะเป็นเมืองที่คนสนใจและอยู่ในใจเขามันสามารถทำได้ครับซึ่งนครปฐมมันก็เกี่ยวกับวัฒนธรรมศิลปะอยู่แล้ว
อืม อืม ค่ะ
นะครับผมมันเชื่อมโยงกันโดยธรรมชาติเลยครับผม
ได้ค่ะแล้วน้องมุมมองของเด็กรุ่นใหม่
เด็กรุ่นใหม่
อ่ะหนูก็คิดเหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าเราเอากิจกรรมศิลปะเข้ามาคลิกกันกับตัววัฒนธรรม
<laughs>
<laughs> อืม
เพราะถ้ามันมีจุดๆหนึ่งที่คลิกกันได้อะ
อืม
มันจะโฟมากแล้วทุกคนก็จะเข้ามองเห็น
อืม
ว่านครปฐมมีของดีเหมือนกัน
ใช่เราต้องเดินไปที่จุดๆ
ได้